นอยพูดให้ฟังเฉยๆนะครับไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันนะครับเนาะอ่ะนอยวันนี้ซื้ออะไรนะครับพูดให้ฟังนะครับ ให้มีแปดนะครับแปดศูนย์ แปดหก อ่ะจดนะ หกศูนย์แล้วก็แปดเจ็ดอ่ะฟังอีกครั้งครับแปดศูนย์ แปดหก หกศูนย์แล้วก็แปดเจ็ดสามตัวมีแปดศูนย์หก กับแปดศูนย์เจ็ดนะครับเม็ดเดียวคือแปดศูนย์ศูนย์แปดเรากำลังจุดธูปลาวนะครับอยู่นู่นมี พี พี เอฟ ซี กำลังลุ้นช่วยกันอยู่นะครับเนาะเอา ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังมาไหว้ปู่นะครับช่วงนี้นะครับมาได้ที่ บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถ้าไม่อยากเข้าป่าให้เราตั้งว่าอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อน พอมาถึงนามนค่อยตั้งตำหนักปู่ใหญ่เนาะอยากเจออาจารย์มาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับช่วงนี้อาจจะเลทถึงบ่ายสามเพราะว่า กลางคืนมีแพ็คของครับมื้อเช้าก็ถึงเจ็ดโมงเช้าเลยนะครับก็เลยทำให้อาจารย์เนี่ยร่างกายไม่พร้อมครับอ่าแต่ถ้าช่วงก่อนหน้านี้ก็บ่ายหนึ่งอ่ะได้สบายหรือว่าห้าโมงสิบโมงแต่ก่อนก็สิบเอ็ดโมงอย่างเงี้ยก็มาแล้วนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ไหวนะครับก็ถือว่าให้พี่น้องได้มาไหว้ปู่นะครับเนาะ อ่าต่อไปเป็นลาวครับตอนนี้ทีมงานกำลังจุดอยู่เจ้าแม่ไทรทองนู่นคนแอบไปดูนู่นเห็นมาไกลๆคุณครับเออ ครับเนาะข้างหลังบรรยากาศดีลาวนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ครับไอ้ทั้งพี่น้องสปปลาวเบิงนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม หนึ่งสาม ศูนย์เจ็ดฟังอีกครั้งศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม หนึ่งสามแล้วก็ศูนย์เจ็ด เม็ดเดียวคือศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สามตัวมีศูนย์หนึ่งสามแล้วก็ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งสามแล้วก็ศูนย์หนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องสบายดีขอบใจหลายนะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นเลขธูปกันว่าธูปนี้จะขึ้นอะไรตอนนี้น้องมาร์ทกำลังจุดนะครับตัวแรกอะไรมาร์ท ฮะ ตัวแรกเจ็ดแล้วนะพี่น้องเอ้ยมีแล้วอ๋อมีศูนย์ไหมเอา มีศูนย์ไหมแนน นะครับเนาะมีศูนย์ไหมนะครับเนาะโอ้โหสามพันคนนะครับตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่ที่ YouTube แล้วก็เพจนะ YouTube มีสามร้อยเพจมี สามพัน นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะ เมื่อวานเมื่อคืนนี่ หกพัน เนาะกับบ่กล้าลงแล้ว บ่กล้าลงกำลังสีลงเกตดังกลางคืนมาเกือบพันนะ อ่ะอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็เดี๋ยวเรารอลุ้นเลขธูปกันว่าเลขธูปเราจะได้ตัวไหนตอนนี้ค่ำแล้วก็จริงตอนนี้ห้าโมงห้าสิบแล้วนะครับแต่ว่าดูดูดูเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูดีกว่ามาเดี๋ยวเขาจะไปเบิ้งเลขธูปกันครับพี่น้องมานะครับเนาะเขาจุดธูปนี่แล้วก็เดินวนก่อนสามรอบนะครับเด้อครับ พี่น้องเพิ่นกะถ่าเลขธูปคือเฮานี่แหละเห็นบ่ ครับมาเดี๋ยวอาจารย์ กลับกล้องก่อนพี่น้องอ่านะครับเนาะเดี๋ยวกำลังไปเบิ้งเลขธูป ว่าตัวไหนนะครับเนาะกลับกล้องครับ นะครับน้องนะครับคุณ พี พี เอฟ ซี เป็นกันยังยางมาหลายคนอยู่นะครับเนาะขนาดคำแล้วนะครับเนาะ อ่ะนะครับเนาะอ่ะเอาไปเบิ่งศูนย์โอ้โหศูนย์ว่ะตรงเลยเฮ้ยเยาวาเถอะ
ศูนย์จริงๆครับ
อุ้ยนะครับนี่คือเลขธูปนะครับที่เรากำลังจุดนะครับ พี่อ๋อบอกว่าศูนย์มาแล้วเจ็ดมาแล้วศูนย์มาชนไหมล่ะ
ชนเลยอ่ะชนตัวแรก
ชนไหมล่ะนี่ล่ะนี่ไงนี่ไงชนเลยศูนย์เจ็ดเราตัวสุดท้าย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ในธูปเรา
นู่นอยู่ในป่า
โอ้ตรงเดิมเลย
ตรงเดิมตรงเดิม
อู้ศูนย์ยี่หลี ธูปเรานะครับทุกคนไปดูไปดูอุ้ยอุ้ยเจ็ดศูนย์โอ้ชนเลยชนเลยเจ็ดศูนย์โอ้นะครับเลขเรามีศูนย์อะไรบ้างศูนย์สามชอบมากศูนย์เจ็ดเพราะว่าไปชนเลขทะเบียนรถนะไปชนเลขทะเบียนรถนะครับเนาะก็งวดก่อนเนี่ยอาจารย์บอกว่าอาจารย์ชอบเจ็ดสามแต่ครั้งนี้เจ็ดศูนย์นะครับก็น่าจะมานะครับน่าจะมานะพี่น้องและอย่าลืมได้เจ็ดศูนย์ครับพี่น้องทางสปปลาวนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับตอนนี้ใครอยากมาไหว้เจ้าแม่เนี่ยก็มาได้เลยนะครับคนก็ยังหลายครับนู่นนู่นหุ่นหุ่นนะครับเออคนหลายนะครับพี่น้องนี่ เอฟ ซี เป็นกระถาด้วยความหวังนะครับจากไซส์ครับเนี่ยโอ้ยจากทางไก่ดีครับเนาะให้มีโชคมีลาภเด้อโอ้นะครับเนาะเฮงๆรวยๆเด้อนะครับเนาะว่ามันภาคหนังแบบที่นี่คอยอ่านะครับเนาะขออภัยนะครับอาจารย์ต้องพากเอานะครับพอดีไมค์ดับนะครับเนาะอุ้ยนะถือล้านหนึ่งสิมาเพิ่นว่าเอ้าไปลุ้นกันอีกนะครับว่าตัวไหนนะครับเนาะเอ้าตัวสุดท้ายมาแล้ว ตัวไหนเอ้าซูมกล้องเข้าไปเบิ้งกันนะอุ้ยพี่น้องอุ้ยอุ้ยขนลุกเลยพี่น้องสามหนึ่งบ่สามตัวนั้นอุ้ยอุ้ยสองสองเจ็ดศูนย์สองครับพี่น้องเลขธูปนะครับเนาะเลขธูปเจ็ดศูนย์สองครับพี่น้องเออโอ้ยนะครับชนกันที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดพอดีนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะป้าพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อแคปเด้อแคปเด้อเออเจ็ดศูนย์สองเนี่ยมันเห็นตัวเล็กๆเป็นหนึ่งศูนย์น้ำน่ะเห็นมันน่ะเออมีหนึ่งศูนย์น้ำพี่น้องโอ้ยเนาะปฏิโทเอาเอาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องอาจารย์ในภาคเอาว่าไม่ยังหรอกกันไม่อาจารย์รับนะครับจังหวะนี้มันมีเสียงโอ้ยกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อนะครับเบิ่งช่องอาจารย์เมื่อกี้ไมค์ตัดครับเดี๋ยวเราอัดคลิปใหม่ตอนนี้
นอตตี้หลายๆเด้อเอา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 
เอฟ ซี
เอาเอาเอา
ญาติพี่น้องก็ยังอยู่เยอะอยู่นะครับเนาะก็เดี๋ยวเราไปลุ้นใหม่ว่าเลขธูปเจ้าแม่ไทรทองนั้นนะครับพูดนะนะว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเอาเอาเอาต้นอย่างเนาะเดี๋ยวนะครับทุกคนเมื่อกี้ไมค์ตัดครับขออนุญาตตัดใหม่ครับวันนี้เออขออนุญาตอัดใหม่เด้ออ่ะใครขอพรเจ้าแม่ก็มาอาจารย์ขออนุญาตอัดคลิปให้ใหม่ก่อนเด้อมาทุกคนมาเบิ่งครับหมายเลขที่จุดข้างหน้าเป็นเลขหยังนะครับเมื่อกี้เสียงตัดไป นี่ครับทุกคนเลขที่ขึ้นตรงหน้าเนี่ยก็คือเจ็ดศูนย์สองนะครับซึ่งไปตรงกับเลขเราก็คือเลข ศูนย์แล้วก็เลขเจ็ดศูนย์ครับ วันนี้อาจารย์คิดว่าเจ็ดสิบชอบมากครับทุกคนใครดูไลฟ์อยู่อาจารย์ชอบเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ นะครับก็ศูนย์เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สองได้เลยธูปปู่ชอบธูปปู่มากกว่านะครับเนาะ ก็ชอบเลยเน้นๆคือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะใครที่ดูอยู่เด้อ ผู้ใดที่เบิ่งอยู่กับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องนะครับเนาะเฮงๆรวยๆกันทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับเนาะคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะครับเด้อ ใครที่ บนเจ้าแม่ไว้ก็ค่อยมาแวะเวียนมาไหว้เจ้าแม่ไทรทองนะครับตรงนี้ก็ เข้มขลังมากนะครับสำหรับเจ้าแม่ไทรทองเด้อนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะเนี่ยครับทุกคนเห็นบ่เห็นว่าเลขใดครับเนี่ย เจ็ดเหรอครับนี่ศูนย์สองเลขชุดของอาจารย์ก็มีศูนย์เจ็ด มีอ่ามันตรงกันเลยครับก็แปลว่ามีศูนย์น่าจะมาแล้วห้าแสนเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาบวกกับเจ็ดศูนย์สองก็น่าจะเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สองสองศูนย์ เนี่ยเหมือนตัวเล็กๆมีหนึ่งศูนย์ด้วยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยดูนะ สาธุนะครับแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อแคปเอาเด้อแคปเอาเด้อเฮงๆรวยๆนะครับเนาะร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกคนนะครับเนาะโอ้นี่เจ้าแม่ครับค่ำมืดแล้วเด้อตอนนี้ก็มืดตื้อๆแล้วนะครับเนาะผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ มีโชคมีลาภนะครับเนาะอ๋อสาธุเด้อ สาธุทุกคนนะครับสาธุเด้อ อ่ะเฮงๆรวยๆนะครับเนาะ โอ้ยขนลุกครับขนลุกตอนนี้คนก็ยังเยอะอยู่นะครับเนาะที่สำนัก